เป็นยังไงมาเราอ่ะ
เดินดีวะ ไม่กล้าเดินแล้ว เอาครับ เอ่อ อาจารย์ครับ ผมอยากจะถามว่า จะไปตกปลาเนี่ย จะก้าวขาไหนออกจากบ้านดีครับมันจะได้หมานๆอาจารย์ มั่ว จะไปตกปลา
จะไปตกปลาเหรอ
จะก้าวขาไหน
จะก้าวขาไหนเหรอ
จะก้าวขาไหนมันก็ก้าวจะก้าวขาไหนเองก็ก้าวไปเถอะมันไม่เกี่ยวอะไรกับการตกปลาแต่ขาไหนก็มันก็ปลาจะกินมีปลามันก็กินไม่มีปลามันก็ไม่กินผมพูดบ่นๆอย่างเงี้ย
ก้าวขาไหนอะเหรอก็ก้าวไปเถอะจะซ้ายจะขวาแหละ ก้าวขาไหนปลาจะกินมันก็กินมันมันไม่กินก็ไม่กินหรอก
มันก็เอาพอได้นะ
อ้าว
แล้วเดี๋ยวนะคุณต้องลงมือ มันที่มีปลามันก็มีถ้าไปตกในที่ที่มีปลาปลาที่ไหนมันจะกินเออ ถ้าไปตกในที่ที่มันไม่มีปลาปลาที่ไหนมันจะกิน
ถ้าไปตกในที่ไม่มีปลาปลาที่ไหนมันจะมากินแล้ว ก้าวไปเถอะอ๋อ
มันมันมันไม่แขวนกับอาจารย์เท่าไหร่หรอก อ๋อตกลงมันไม่เกี่ยวใช่ไหมอาจารย์แต่ว่าจะก้าวขาไหนออกไปก่อน เพอเจอร์
เพอเจอร์
เอาเวลาไปนั่งคิดทำงานทำการนู่นมานั่งคิดจะก้าวขาออกจากบ้านจะบ้าหรือเปล่า
เอาเวลาไปคิดทำงานทำการอืมเดี๋ยว
มึงมึงเหมือนท้องมากเลย
มันยาวมันยาวมันยาวสคริปต์ เพอเจอร์จะเอาเวลาอืมเดี๋ยว เพอเจอร์เอาเวลาไปคิดเรื่องทำงานทำการเนอะไม่ต้องมาคิดว่าก้าวขาไหนหรอก
ไม่ค่อยเคยเท่าไหร่
อ่า เดี๋ยวเอาใหม่
พูดติดๆกันนะ แล้ว อาจารย์พกอะไรเยอะแยะนะ เต็มหัวเต็มไออาจารย์พกอะไรเยอะแยะนะ เต็มตัวไปหมดแล้วนะ อ้าวไม่รู้จักไง
อ่าไม่รู้จักหรือไง
อะไรอาจารย์ มันก็แกล้งหนึ่งหนึ่ง
อะไรนะ
มันก็แกล้งหนึ่งหนึ่ง นี่เอาให้ฟังเวลาปลากิน
เนี่ยเหรอ เอาไว้ฟังเวลาปลากิน
โอ้โคตรเท่เลยอาจารย์มีไฟด้วย อยากได้ใช่ไหมล่ะ
อยากได้ใช่ไหมล่ะ
โอ้ก็อาจารย์มีตั้งเยอะแบ่งผมสักตัวสองตัวได้ไหมเนี่ย นู่นไปซื้อร้านนโรดนู่น
ไม่ได้ไปซื้อร้านนาโรดนู่น
ร้านนโรดเขามีขายอันไม่ถึงร้อยเลย
ละ ร้านนาโรดก็มีขายอันไม่ถึงร้อยเลย
ก็อยากได้ของอาจารย์มันจะได้ขังๆปลาจะได้กินเยอะๆไง เอ๊ะก็บอกให้ไปซื้อร้านนั้นโลดเดี๋ยวไปตีด้วยกระโถน ไม่ต้องไม่ต้องมีกระโถน
เอ๊ะก็บอกให้ไปซื้อร้านนโรดเดี๋ยวทุบด้วยกระโถน ไม่ได้ต้องตี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตีเดี๋ยวมาตีด้วยกระโถนเลย
เอ๊ะบอกให้ซื้อร้านนโรดไงเดี๋ยวก็ตีด้วยกระโถน
มันแข่งโป๊กเลย ไม่ได้ทำคลิปนาน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตีด้วยกระโถนเลย
เดี๋ยวก็ตีด้วยกระโถนเลย
เดี๋ยวจะลองจัดดู อ้าว กระโถนก็มาวะ